มึงเว้า มึงมาขอโทษกูหยัง
เออขอโทษเดี๋ยวกูซัวกับมึง
รู้จักกับอดีตแฟนได้ยังไง
ผ่านแอปพลิเคชันแอปหนึ่งค่ะ มีการพูดคุยกัน เหมือนเป็นผู้ชายอบอุ่น เราจะฝากชีวิตไว้ได้ ก็ตกลงคบกันค่ะ
คบหากันนานไหมลูกกว่าจะแต่งงาน
อ่า ไม่นานค่ะ
สองเดือนนี่นะฮะก็คือไปจดทะเบียนสมรสเลย
ค่ะ
แล้วคุณตั้งครรภ์แล้วคุณไปจับได้ได้ยังไงว่าสามีคุณเองเนี่ยไปมีคนอื่น
เขาบล็อกไลน์ผู้หญิงคนนึง
มันพลาดตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอคนนี้มันแปลกแล้วคนอื่นทำไมไม่บล็อกมาบล็อกคนนี้คุณถามว่าบล็อกทำไมเขาตอบคุณว่า
เขาเป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่คุยกันแค่เวลางานที่เขาบล็อกไม่อยากให้เมียคิดมาก แล้ววันนั้นมีการทะเลาะกันแล้วหนูไล่เขาหนีจริง แล้วเขาก็ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนไม่หนีเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันไม่ได้เป็นแบบที่คุณกล่าวหาอ่ะโอเคก็ให้อภัย แล้วก็เริ่มหนูก็ไปสืบเจอเฟซผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มสงสัย
ไปสืบยังไงลูกถึงไปเจอเฟซคนนี้
ชื่อไลน์เขาค่ะ ตามจากชื่อไลน์เขาด้วยก็ลองไปพิมพ์ในเฟซผู้หญิงคนนี้เฟซเขาจะไม่เปิดสาธารณะเลย แต่เขาบังเอิญเหมือนอยากทำให้เรารู้เขาเปิด story เป็นสาธารณะ
หมายถึงตัวผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงเขาอยากให้คุณรู้เหรอ
sense ของผู้หญิงมันรู้ๆกันนะคะ เวลาสมมติว่าแฟนหนูบอกว่าเขาดื่มอยู่ตรงนี้นะถ่ายมาเป็นพื้นกระเบื้องตรงนั้น สักพักหนึ่งผู้หญิงอัพเป็นพื้นกระเบื้องเหมือนกัน แล้วบางวันผู้หญิงคนนี้โพสต์เศร้า แฟนหนูกินเหล้าเมา <laughs> เหมือนอกหักแล้วบอกเมียไม่ได้ประมาณนี้นะคะ จนมาเขาบอกว่าเธอเขาจะกลับบ้านเขาอุบลนะคะ
คือผัวเลยมาบอกเรา
ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาจะกลับไปกับเพื่อนร่วมงาน ครั้งแรกไม่รู้จริงๆว่าเป็นใคร เซนส์ของผู้หญิงนะคะ ทักไปถามน้องสาวของเขาเองว่า คือใครหนูไปถ่ายรูปให้พี่ดูได้ไหม
ผู้หญิงนี่เสื้อเขียวนี่ผู้หญิงคนนั้นเหรอพอเห็นปุ๊บเราทำยังไงตอนนั้น
ใช่ค่ะ ภาพมันไกลมองไม่ออก เอาเฟซผู้หญิงคนนี้ถามน้องสาวเขาดู หนูใช่คนเดียวกันไหม
อืม
เหมือนเขาเริ่มรู้งานกันแล้วเขาปัดไป ไม่ใช่พี่ เขาบอกแบบนี้ ก็ไม่อยากทะเลาะกับแฟนก็เลยปล่อยเลยตามเลยเขาคงไม่กล้าทำเราหรอก
อืม
เพราะว่าอีกอย่างเราก็ตั้งท้องลูกเขาอยู่ ก็จนมามีเรื่องเวลาเขาดื่มประมาณนี้เราด่าเขาเขาไม่ฟัง หนูก็เลยบอกเขาว่า เธอ ถ้าเธอจะดื่มหนักหรือว่าจะรักเพื่อนขนาดนี้ก็เราลองหย่ากันก่อนไหม เขาก็บอกหย่าก็หย่าหย่าให้มันจบๆไปเลย ที่อำเภอเขาบอกว่ามีลูกด้วยกันไหม เขาจะเคลียร์ค่าเลี้ยงดูให้ มีแต่ในท้อง เขาก็เลยว่างั้นก็ลงเป็นไม่มีไปเลย ที่ข้างหลังใบหย่านะคะ ว่าไม่ได้เกี่ยวกับค่าเลี้ยงดูบุตร โอเค หนูก็ใจเด็ดนะคะ ไม่เอาอะไรกับเขาเลย บอกเขาแบบนี้ แต่บังเอิญสามสิบกันยาเซนส์มันบอกให้เข้าไปส่อง เฟซผู้หญิงคนนั้น story ขึ้นมาปุ๊บ เป็นวันเกิดผู้หญิงคนนั้นพอดี มีคำอวยพร
คุณเห็นอันนี้ทำไมคุณคิดว่าเป็นผัวคุณเขียนไป
เซนส์ของเมียนะคะพี่ แล้วตอนนั้นหนูอุ้มท้องลูกแปดเดือน แคปภาพไปถามคนร่วมงานกับเขา มันเล่นกันใช่ไหม ใช่เขาเล่นกัน แล้วก็เล่นนานแล้วด้วย
เล่นอะไร
อ่ะคบชู้กันค่ะ
อ๋อคบชู้
ช็อกเหมือนล้มแทบล้มทั้งยืนเลยค่ะ
เออเออเออ
ทักหาผู้ชายว่ารู้แล้วนะ เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้ ผู้ชายปฏิเสธหนูมีเบอร์ผู้หญิงคนนั้นแอบเอาในโทรศัพท์สามีไว้นานแล้วค่ะ โทรปุ๊บบล็อกเบอร์หนู หนูให้น้องในร้านโทรไปบล็อกเบอร์น้องหนู ไม่ไหวละ กูจะไปหามึงให้ได้ วันนี้ยังไงกูต้องไปแล้ววันนั้นน้ำท่วมกันทะลักด้วยนะคะ
เราไปถึงที่ไหนตรงนั้นไปที่ไหน
ร้านที่ทำงานเขาในกันทะลักค่ะ
ร้านที่ทำงานของเขานี่คือหยุมหัวเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเธอตั้งกฎสามข้อคือทางฝั่งของฝ่ายชายและผู้หญิงคนนั้น เลือกข้อที่สามคือยกขันห้ามากราบขมาเธอ
เออผมขอโทษ
ขอโทษเรื่องหยัง
ขอโทษเรื่องทุกเรื่อง
ขวามือที่ถือขันห้าอยู่นี่คือนี่ผัวคุณยกไหว้นะแล้วก็คนเสื้อเหลืองๆนี่คือเมียน้อยเขาใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามันเป็นกรณีของการที่มีไปมีชู้กับผู้หญิงอื่นถึงแม้หย่ากันมาแล้วมันก็มีระยะเวลาในการฟ้องร้องไม่เกินหนึ่งปีอยู่ซึ่งที่นับระยะเวลามันก็ยังไม่เกินนะอย่าอย่าเพิ่งไปคิดว่าเรื่องจบง่ายๆนะ
เพราะหลังจากที่มันเป็นข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็กลัวเขาจะไม่ปลอดภัยเพราะทางนู้นมีการโทรมาขู่หรือต่อว่าต่อขานด้วยนะ
ครับ เวลาเรื่องตัวเองเดือดร้อนโทรได้ใช่ไหมแต่ทางผมเชื่อว่าน้องผู้หญิงเนี่ยตอนที่ต้องหาอะไรมาเลี้ยงลูกตัวเองคงไม่โทรไปขอแน่นอนฝ่ายชายวิ่งเข้ามาดูแลลูกตัวเองบ้างนะก่อนเรื่องจะใหญ่กว่านี้นะเขามีสิทธิ์เรียกค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับจะบอกให้